ธรณีวิทยาเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด เพราะคุณจะไม่เหงาถ้าเดินทางไปกับพวกเรา
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ธรณีวิทยาอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด
เที่ยวเฉยๆ ได้แค่ความสุข เที่ยวให้สนุก เที่ยวกับ Geology road tour
เที่ยวไปกับเรา Geology road tour
Geology road tour
Geology road tour.